นนท์พุทธอนุชา ตอน นางบุญ นางบาป มีอีกเรื่องหนึ่งซึ่งแสดงถึงพุทธานุภาพอันน่าพิศวงแห่งพระผู้มีพระภาคเจ้า นั่นคือเรื่องนางสุปวาสาโกริยธิดา นางมีครรภ์อยู่ถึง7 ปี และเมื่อจะคลอดบุตรก็ปวดครรภ์อยู่ตั้ง7 วัน ได้รับทุกขเวทนาแสนสาหัส นางครวญครางด้วยความเจ็บปวดอยู่ตลอดเวลา แต่เนื่องจากนางมีศรัทธาเลื่อมใสมั่นคงในพระผู้มีพระภาคเจ้า เมื่อรู้สึกว่าชีวิตของตัวอยู่ในระหว่างอันตราย เหมือนศิลาซึ่งแขวนอยู่ด้วยเส้นด้ายเส้นน้อยๆจึงขอร้องสามีให้ไปเฝ้าพระตถาคตเจ้า และกราบพระมงคลบาท แล้วให้ทูลว่า ข้าแต่พระมหาสมณะ บัดนี้นางสุปวาสาโกริยธิดา มีครรภ์มา7 ปี และปวดครรภ์อยู่7 วันแล้ว นางได้รับทุกขเวทนาแสนสาหัส อันตรายแห่งชีวิตอาจมาถึงนางในไม่ช้า นางระลึกถึงพระผู้มีพระภาค และขอถวายบังคมพระบาทด้วยเสียงเกล้า สามีของนางได้ไปเฝ้าพระพุทธองค์และกราบทูลให้ทรงทราบตามคำของนางนั้น พระผู้เป็นนาถะของโลกทรงทราบแล้วจึงตรัสว่า ขอนางสุปวาสาโกริยธิดา จงมีความสุข หาโรคมิได้เถิด ทันทีที่พระจอมมุนีตรัสจบลง บุตรของนางก็คลอดได้โดยง่าย เมื่อสามีกลับมาถึงบ้าน นางสุปวาสาก็คลอดเรียบร้อยแล้ว ทั้งบุตรและมารดาปลอดภัยเกษมสำราญดี นางและสามีต่างก็ชื่นชมโสมนัสในพระพุทธานุภาพ กล่าวออกมาพร้อมๆกันว่า พระพุทธเจ้ามีพระคุณหาประมาณมิได้ พระธรรมมีคุณหาประมาณมิได้ และพระสงฆ์มีคุณหาประมาณมิได้ วันต่อมา นางให้สามีไปอาราธนาพระพุทธองค์พร้อมด้วยภิกษุสงฆ์เพื่อรับภัตตาหารเป็นเวลา1 สัปดาห์ณเคหะของนาง พอดีเวลานั้นพระพุทธองค์ได้รับอาราธนาของอุบาสกผู้หนึ่ง ซึ่งเป็นอุปถากของพระมหาโมคคัลลานะไว้ซะแล้ว พระตถาคต จึงให้พระมหาโมคคัลลานะเข้าเฝ้า ทรงเล่าเรื่องให้ฟังแล้วตรัสว่า ดูก่อนโมคคัลลานะ เธอพึงไปยังบ้านของอุบาสกผู้นั้น แล้วกล่าวขอเลื่อนการนิมนต์ของเขาไปสัปดาห์หน้า เขาจะขัดข้องหรือไม่ ถ้าเขาขัดข้อง ก็จะได้ไม่ต้องรับอาราธนาของนางสุปวาสา อัครสาวกเบื้องซ้ายรับพุทธบัญชาเหนือเศียรเกล้าแล้วไปหาอุบาสกผู้นั้น แล้วบอกเขาตามพุทธบัญชา อุบาสกทราบแล้วกล่าวว่า ข้าแต่พระคุณเจ้า ถ้าพระคุณเจ้าจะรับรองหรือเป็นประกันในเหตุ3อย่าง ข้าพเจ้าก็จะยินยอม แต่ถ้าพระคุณเจ้ารับรองไม่ได้ ข้าพเจ้าก็ยินยอมไม่ได้ ดูก่อนอุบาสก เหตุ3ประการนั้นน่ะมีอะไรบ้างล่ะ ข้าแต่พระคุณเจ้า ถ้าท่านจะรับรองได้ว่าโภคทรัพย์ของข้าพเจ้า จะไม่เสื่อมสิ้นพินาศไปด้วยเหตุอย่างใดอย่างหนึ่ง นี้เป็นประการที่หนึ่ง ประการที่สองก็คือ ชีวิตของข้าพเจ้าจะไม่มีอันตรายเกิดขึ้น และประการที่สามก็คือศรัทธาของข้าพเจ้าจะไม่หมดคงมีอยู่อย่างเดิม ถ้าพระคุณเจ้าสามารถเป็นผู้ประกันเหตุทั้งสามประการนี้ว่า จะไม่เกิดขึ้นแก่ข้าพเจ้าภายใน7 วันนี้แล้วแล้วก็ ข้าพเจ้าก็ยินยอม พระมหาเถระผู้เลิศทางมีฤทธิ์นั่งสงบอยู่ครู่หนึ่งแล้วกล่าวว่า ดูก่อนอุบาสก อาตมาน่ะเป็นปาติโภคประกันให้ท่านได้สองประการคือ ขอรับรองว่าโภคทรัพย์ของท่าน จะไม่เสื่อม และชีวิตของท่านจะไม่สิ้นไปหรือเป็นอันตรายใดๆภายใน7 วันนี้ ส่วนศรัทธาของท่าน ขอให้ท่านรับรองตัวท่านเอง อาตมารับรองให้ไม่ได้หรอก อุบาสกผู้นั้นรับรองศรัทธาของตน และยินยอมเลื่อนการนิมนต์ของตนไปสัปดาห์หน้า พระศาสดา มีพระสงฆ์ขีณาสพเป็นบริวาร เสด็จเสวยภัตตาหารณบ้านของนางสุปวาสา เป็นเวลา7 วัน วันหนึ่งพระพุทธองค์ตรัสถามนางว่า สุปวาสา เธออุ้มครรภ์อยู่7 ปี และปวดครรภ์อยู่7 วัน ได้รับทุกขเวทนาแสนสาหัสอย่างนี้แล้วนะ เธอยังจะปรารถนามีบุตรอีกหรือไม่ล่ะ ข้าพระองค์ยังปรารถนามีได้อีกถึง7 ครั้งนะพระเจ้าค่ะ พระตถาคตเจ้าทรงเปล่งอุทานในเวลานั้นว่า สุปวาสาเอ๋ย มักจะเป็นอย่างนี้แหละ สิ่งที่ไม่น่ายินดีเนี่ยมักจะปลอมมาในรูปที่น่ายินดี สิ่งที่ไม่น่ารัก มักจะมาในรูปแห่งสิ่งที่น่ารัก ความทุกข์เนี่ย มักจะมาในรูปแห่งความสุข เพราะดังนี้คนจึงประมาทมัวเมากันนัก ข้าพเจ้าขอย้อนกล่าวถึงพุทธานุภาพอีกสักเล็กน้อยเพื่อบรรเทาความสงสัยของท่าน ท่านจะเห็นว่าอานุภาพของคนนั้นน่ะ มักจะเป็นผลแห่งบารมีธรรมหรือคุณความดีที่สั่งสมอบรมมา ก็พระศาสดาของเรานั้นเคยสละชีวิตเลือดเนื้อมามากหลาย จุดมุ่งหมายก็เพื่อพระโพธิญาณอันประเสริฐ พระพุทธานุภาพหรือลาภสักการะที่หลั่งไหลนั้น เป็นเพียงผลพลอยได้เท่านั้นเอง พระองค์เคยสละชีพ ไม่เพียงแต่แก่มนุษย์เท่านั้น ทรงสละให้แก่สัตว์ผู้หิวโหยก็เคยทรงกระทำครั้งหนึ่ง พระองค์เป็นหัวหน้าดาบสบำเพ็ญตบะอยู่บนภูเขา เวลาเย็นวันหนึ่ง พระองค์ประทับรับลมเย็นอยู่ณชะง่อนผา มองลงมาเบื้องล่าง เห็นแม่เสือตัวหนึ่งเพิ่งคลอดลูกใหม่ ยังออกจับเนื้อกินไม่ได้ มันจึงหิวโหยสุดประมาณกำลังงุ่นง่านจะกินเนื้อของลูกมัน ดาบสเห็นดังนั้น จึงให้ดาบสผู้บริวารรีบไปเที่ยวแสวงหาสัตว์ที่ตายแล้วมา เพื่อโยนให้แม่เสือตัวนั้นกิน แต่เมื่อเห็นแม่เสืองุ่นง่านมากขึ้นทุกที ดาบสบริวารคงหาเนื้อมาไม่ทันเป็นแน่ เนื้อสัตว์ที่ตายเองในป่า มิใช่หาได้ง่าย พระดาบสโพธิสัตว์จึงตัดสินใจ ช่วยชีวิตลูกเสือไว้ โดยกระโดดจากเชิงผาลงตรงหน้าแม่เสือพอดี พระดาบสตาย เป็นการสละชีพเพื่อช่วยเหลือสัตว์อื่น และข้อมุ่งหมายสูงสุดก็คือ พระโพธิญาณ